กิ่งกาชาดอำเภอบางละมุง เยี่ยมผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางคนไร้ที่พึ่งในพื้นที่ตำบลโป่ง นางสาวพริมริตาศรีธัญนนท์นายกกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงพร้อมด้วยสมาชิกลงพื้นที่เยี่ยมเยียนผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดยมีนายกิติศักดิ์มนแก้วปลัดเทศบาลตำบลโป่งกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.โป่งพร้อมด้วยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยก่อนหน้านี้กิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงได้ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองหนองปรือเทศบาลตำบลหนองปลาไหลเทศบาลตำบลห้วยใหญ่เทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยเมืองพัทยาตามโครงการกาชาดร่วมใจช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ไม่มีผู้ดูแลผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ป่วยเด็กและเยาวชนที่ยากไร้โดยมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนรายละ1ชุดพร้อมกับเงินช่วยเหลือรายละ 2,000 บาท